เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันในเรื่องของกรมฝนหลวงค่ะ ในเรื่องของการ การบินเกษตรที่ได้มีการสำรวจพื้นที่ราชพัสดุอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีการเตรียมจัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยอากาศยานไร้คนขับนะคะ ซึ่งพี่น้องหลายท่านก็ บ่นกันเข้ามาในเรื่องของฝนฟ้ากันในช่วงเช้าวันนี้หลายพื้นที่นี่บอกว่าไม่ฝนเลยฝนมาแต่ก็ไม่มีน้ำนะข้าวในนาเนี่ยก็แห้งเหี่ยวกันไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรค่ะนายวีรวัฒน์อังสุภานิชนะคะรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เปิดเผยถึงในเรื่องของการเตรียมแผนการใช้ประโยชน์พื้นที่ราชพัสดุที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ว่าจากการลงพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะที่มีเนื้อที่กว่าสองล้านไร่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะใช้ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ในการปฏิบัติการและเพื่อแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงได้มีการพิจารณาพื้นที่ราชพัสดุกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่กรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรเนี่ยได้มีการขอเข้าทำประโยชน์และที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการพัฒนาให้เป็นท่าอากาศยานสำหรับศูนย์แก้ไขปัญหาทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยอากาศยานไร้คนขับนะคะซึ่งก็จะช่วย ให้สามารถบริหารจัดการทุ่งกุลาร้องไห้ได้เต็มศักยภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการฝนหลวงการสำรวจพื้นที่นะคะการให้ปุ๋ยสำหรับพืชผลทางการเกษตรแล้วก็เพิ่มผลผลิตด้านการเกษตรในพื้นที่ซึ่งท่านรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ได้บอกนะคะว่าสำหรับการปฏิบัติการฝนหลวงในระยะนี้ได้มอบหมายให้หน่วยงานในระดับพื้นที่ติดตามแล้วก็ประเมินสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะโดยมุ่งเน้นการปฏิบัติการในพื้นที่ฝนทิ้งช่วงแล้วก็เติมน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำให้เต็มอิ่มในพื้นที่ที่ขาดแคลนเท่านั้นทั้งนี้นะคะพี่น้องประชาชนค่ะสามารถขอรับบริการฝนหลวงได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั่วทุกภูมิภาคหรือติดต่ออาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่รวมถึงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งแปด นะคะสำหรับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะ สามารถที่จะขอรับบริการค่ะในเรื่องของฝนหลวงได้โดยตรงเลยนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั่วทุกภูมิภาคนั่นเองตามเบอร์โทรที่เราแจ้งกันไปนะคะช่วงนี้นะคะสำหรับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบเนาะก่อนอื่นเลยก็ ให้แจ้งไปยังผู้นำในพื้นที่นะคะผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยนะคะนายกอบต.ในพื้นที่ค่ะในเรื่องของ น้ำกินน้ำใช้เนาะคุณผู้ฟังรวมไปถึงน้ำในพื้นที่ของการเกษตรด้วยนะคะแจ้งไปยังผู้นำก่อนแล้วให้ผู้นำเนี่ยแจ้งมายังอำเภออำเภอแจ้งมายังจังหวัดนะคะเพื่อที่จะ ให้จังหวัดเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาให้นะคะน้ำกินน้ำใช้เนี่ยเขาก็จะไปหา น้ำ น้ำรถส่งน้ำเนี่ยไปส่งให้เนาะส่วนน้ำในการทำการเกษตรนี่แหละค่ะก็จะได้แจ้งไปยังทางฝนหลวงให้เขาเนี่ยดำเนินการจะทำฝนหลวงให้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยกลุ่มฝนก็ ไปจับกลุ่มอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่บุรีรัมย์ของเราอาจจะบางทีด้วยเมฆด้วยลมด้วยสภาพอากาศต่างๆนะคะที่อาจจะไม่ตรงนะคะตามพื้นที่ที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนกันนะคะก็ในเรื่องของฝนช่วงนี้ก็ยังคงมีมาแต่ว่าอาจจะยังไม่มากสักเท่าไหร่นะคะทางด้านของจังหวัดเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอยู่เช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนมากจริงๆนะคะก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ที่จังหวัดหรือว่าทางปภ.ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ